วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังหาถังกรองอยู่นะครับหลายๆคนอาจจะสับสนในการเลือกถังกรองที่จะมาใช้งานในตู้ปลาเราหรือบ่อปลานะครับนี่ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับนี่ผมจะมีถังอยู่2แบบนะครับ ไอเนี้ยมันคือเขาเรียกถังกรองนอกนะครับอันนี้คือเลือกถังกรองสำหรับบ่อปลานะครับ คือถังกรองนอกเนี่ยครับมันก็คือสามารถไอ้ตั้งเนี้ยถังไว้ที่พื้นได้แล้วก็ต่อ สายเข้าไปนะครับอันนี้คือ จะมีปั๊มอยู่ข้างในนี้เขาเรียกกรองนอกนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะหาถังกรองอยู่อันนี้ก็คือถังกรองนอกทั่วไปนะครับก็คือจะมีหลายรุ่นแต่เป็นแบบนี้จะมีถังกรองนะครับส่วนอันนี้คือเป็นถัง กรองบ่อปลานะครับก็สามารถใช้กรองตู้ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันจะไม่มีปั๊มมาให้อันนี้จะเป็นแบบครบชุดนะครับก็จะมีตัววัสดุกรอง UV อะไรมาให้เราเลยนะครับแต่เราจะต้องมีปั๊มน้ำอยู่1ตัวนะครับไว้สำหรับดูดน้ำเข้านี้ตัวนี้จะตั้งอยู่ในระดับของ พื้นบ่อหรือเท่าบ่อได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ ตั้งในระดับบ่อไม่ได้นะครับตู้ต้องอยู่สูงกว่าแล้วก็ตัวนี้ ต้องอยู่ต่ำกว่าถึงจะใช้งานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังหาถังกรองอยู่นะครับเนี่ยมันจะแยกระหว่างถังกรองนอกมันชื่อถังกรองนอกเหมือนกันแต่อันเนี้ยใช้สำหรับบ่อที่มีแบบพื้นที่ ในระนาบเดียวกันแล้วก็สามารถใช้ปั๊มน้ำเนี่ยดูดเข้าถังกรองนี้ได้แต่ตัวนี้จะต้องตั้งต่ำกว่าระดับตู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่มาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่กำลังเลือกถังกรองนะครับอยากจะปรึกษาวิธีการเลือกถังกรองนะครับก็สามารถไลน์มาทาง LINE @ThaiAquarium ได้นะครับเราก็สามารถปรึกษานะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ